สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ยายมนต์สิพามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มขาวๆงามๆเด้อ กะเฮาก็ไปตัดหน่อไม้ก่อนเนาะพี่น้อง จ่งไว้ก็บ่ยังเด้อพี่น้อง คนมาลักเอาหมดพี่น้องเอ้ย จ่งไว้ก็ได้ ยายมนต์ก็สิบ่สูงปานใดแล้ว ยายมนต์ก็สิตัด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 ไปโลดแล้วนี่ หน่อบ่สูงเด้อพี่น้อง หน่อบ่ใหญ่ คันจ่งไว้ให้ใหญ่น่ะมันบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาตัดไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เพราะว่าบ่ทันได้มีแนวเฮ็ด อันมาฮอดแล้วก็ปอกเปลือกออก แล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็มาสับสับสับเด้อพี่น้อง ล้างสะอาดแล้วก็มาสับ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 เด้อพี่น้อง สับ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  บ่ตอนน้อยปานใดก็ได้ดอกพี่น้อง เฮ็ดตอนใหญ่จักหน่อย ยายมนต์ก็บ่ติดอ่าง <laughs> บาดนี้ก็สับไปพอปานนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย สับไปบ้านๆเมี่ยงๆเฮานี่ล่ะ อันขออภัยเด้อ ยายมนต์บ่ได้ใส่ถุงมือ เพราะว่ายายมนต์น่ะเฮ็ดไว้ถ้ารับประทานเองจ้า บ่เฮ็ดไว้ได้กินเองพี่น้อง บ่ได้ไปเฮ็ดขายนั่นน่ะจ้า ถ้าพี่ถ้าน้องเพิ่นบ่มีเพิ่นก็มาขอจังซี่แหมพี่น้อง ยายมนต์ก็ให้ไปประมาณนี้แหม ยายมนต์ก็บ่ค่อยกินหน่อไม้ส้มดอก แต่ว่ายายมนต์นั่นมีหน่อไม้กิมซุงอยู่สามกอก็เลยสับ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 ไปเอามาฝากพี่น้องเอ้ย ลางเทื่อก็เอามาเฮ็ดหมกหน่อไม้คือจั่งเห็นนั่นล่ะ บาดนี้ยายมนต์ก็สิค่อยสับไปเรื่อยๆจนแล้วเด้อพี่น้อง การที่เฮาสับแล้วแล้วเนี่ย สับแล้วแล้วเนี่ยให้พี่น้องเตรียมน้ำเด้อ เตรียมน้ำใส่ถังใส่กะละมังไว้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ การเตรียมน้ำเตรียมถังใส่กะละมัง น้ำธรรมดาเฮานี่ล่ะ น้ำประปา น้ำฝนเฮานี่ล่ะ พี่น้องก็ค่อยสับๆไปนี่ล่ะพี่น้อง สับๆๆๆๆ ฟ้าวสับ ยายมนต์ก็ฟ้าวฟ้าวฟ้าวอยู่เด้อพี่น้อง ฟ้าวฟ้าวฟ้าว สับแล้วเราก็เอามาใส่ถังน้ำ ใส่น้ำ ใส่น้ำใส่กะละมังใส่หม้อก็ได้พี่น้อง อันน้ำน้อยไป เฮาก็คนๆลงไป พอเฮาคนๆลงไปแล้ว ก็เอาน้ำมาเติมอีกพี่น้อง เอาน้ำมาเติมอีก น้ำบ่พอ น้ำบ่พอ เอาน้ำมาเติมอีก แล้วก็คนๆๆไว้ คนไว้ ปิดฝาไว้หนึ่งคืนพี่น้อง ปิดฝาไว้หนึ่งคืน ค่อยมาคั้นเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นเช้ามาบัดนี้ ยายมนต์ก็สิมาซาวออกจากหม้อ ซาวออก ซาวออก ซาวออกพี่น้อง ซาวออก ซาวออก ซาวซอยยายมนต์แหน่ อันมันหลายหน่อไม้ 10 หน่อพุ้นเด้อพี่น้อง ซาวออก ซาวออกแล้วเอาเกลือใส่เด้อพี่น้อง เอาเกลือใส่ประมาณ 5 กรัม 5 กรัมบักใหญ่เฮาพุ้นละ ใส่หลายเติบเด้อพี่น้อง มันค่อยสิขาว มันค่อยสิบ่เน่าพี่น้อง กินได้โดน ก็ซาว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 ให้มันน้ำออกเอง บ่ต้องเติมน้ำเด้อจ้าเด้อ บ่ต้องเติมน้ำ เอามือเฮานี่ล่ะ ซาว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 ไปซาวมา ซาวไปซาวมา คั้นไปคั้นมา หน่อไม้ส้มมันก็อ่อน พอมันอ่อนแล้ว เฮาก็บีบน้ำออก บีบน้ำออกไปเรื่อยๆ คันน้ำออกมานี่บ่ต้องเติมน้ำใส่ขวดเด้อพี่น้อง เฮาสิไปหาขวดเด้อ บัดนี้ขวดล้างให้สะอาด ขวดสะอาดสะอาดนี่ล่ะ ขวดเก่าที่เฮากินน้ำนี่ล่ะ ล้างให้สะอาด ล้างสะอาดแล้ว อันแห้งแล้วก็มายัดยัดยัดใส่ขวดนี่ล่ะพี่น้อง ยัดยัดยัด มายัดซอยยายมนต์แหน่ บ่ยัดเดี๋ยวอันง่ายปานใดเด้พี่น้อง อันยัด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 ลงไป ให้อันยัดแล้วก็ทอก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 ลงไปเด้อพี่น้อง นั่นเห็นบ่ ทอกทอกน่ะ นั่นล่ะคือทอกทอกน่ะ อันภาษาอีสานนะพี่น้อง แต่กันแบบคล้ายๆว่าเขย่าเขย่าล่ะภาษากลาง คันทานแล้วแล้วแม่นบ่ พี่น้องก็ตักน้ำใส่ พี่น้องตักน้ำใส่เต็มเด้อ ยัดให้เต็ม ยัดให้เต็ม ตักน้ำใส่ ตักน้ำใส่แล้วก็ปิดฝาเด้อพี่น้อง ปิดฝา ปิดฝา ปิดฝาแล้วก็วางไว้ ยัดในขวดใหม่ต่อ ยัดขวดใหม่ต่อพี่น้องเอ้ย ยัดไปเรื่อยๆ ยัดไปเรื่อยๆ ซั่วสิแล้วเด้อพี่น้อง อันหน่อไม้ห้าหน่อนี่ก็ยัดไป ยัดไป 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 เอาน้ำใส่เต็มเด้อ ยัดลงไปดีๆ ยัดลงไปดีๆ เอาน้ำใส่เต็ม เอาน้ำใส่เต็ม น้ำนี่ต้องใส่ให้เต็มเลยพี่น้อง มันสิเน่า มันสิแบบว่ามันสิเป็นสีดำมาหน้าทั้งหัวมันน่ะนะ เอาน้ำใส่เต็มแล้วก็ปิดดี ปิดฝาให้สนิทเด้อจ้ะ ปิดฝาให้สนิทเลย อย่าให้มันฟิวเด้อจ้ะเด้อ นั่นล่ะ เสร็จแล้วพี่น้องก็เอาขวดหน่อไม้นี่ไปล้างให้สะอาดก่อนเด้อจ้ะ ล้างสะอาดแล้วก็เช็ดให้เรียบร้อย เก็บไว้อุณหภูมิที่ปกติ อุณหภูมิปกติคืออิหยัง เอาไว้ในห้องในหับเฮาล่ะพี่น้อง บ่ให้ถืกแสงเด้อจ้ะเด้อ เขาสิได้บ่เน่าบ่นุ่มจ้า เสร็จแล้ว สวัสดีจ้า